กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2563 ที่พระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2563 โดยมีพระธรรมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นประธานฝ่ายบรรพชิต นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายกิติพันธ์พานสุวรรณอธิบดีกรมการศาสนาผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมในพิธีทั้งนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวภายหลังจากเสร็จพิธีว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้นำหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและศาสนิกชนร่วมกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2563 โดยในส่วนกลางจัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์อุทิศถวายพระราชกุศลณพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกขณะที่ส่วนภูมิภาคได้จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรและกิจกรรมปฏิบัติธรรมณสถานที่ที่เหมาะสมอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมกันทำความดีรู้รักสามัคคีรู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวมให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองผู้อื่นและสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคมนะครับและยังถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติและวันชาติด้วยนะครับทางรัฐบาลและภาคเอกชนนะครับรวมถึงเหล่าพระสงฆ์นิกรก็ต่างจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับซึ่งในปีนี้ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับ คณะสงฆ์วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขึ้นนะครับก็มีพี่น้องประชาชน นะครับได้เข้ามาร่วมในพิธีการอย่างพร้อมเพรียงนะครับรวมถึงการได้ บำเพ็ญกุศลและก็ยังได้ทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับนอกจากนั้นในหน่วยงานต่างๆก็รวมถึงทุกวัดวาอารามก็ยังได้มีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลขึ้นนะครับตั้งแต่การทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ